ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Size Channel นะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Size Channel นั่นเองนะครับผมเราจะมาจัดกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ หมื่นแปดพัน Subscriber เลยนะครับผมที่ทุกคนที่อยู่กับเรามาโดยตลอดระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับผมเราก็จะตอบแทนด้วย เจ็ดร้อย เพชรหรือว่ากล่อง skin ปืนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกติกาง่ายๆ จากช่อง Size Channel นั่นเองนะครับผมโอเค let's go กติกาง่ายๆเลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแชร์ลงเฟซลงกลุ่มแล้วก็เมน ยู ไอ ดี มาใต้คลิปด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปกดติดตามเฟซผมด้วยนะครับผมใต้ลิงก์นี้ด้วยนะครับผมมาเรามาจะมาแจกปืนสกานะครับผมปืนสกาไม่ใช่ปืนนี้สิเป็นสกาสีชมพูนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนี่นะครับมามีสกาสีชมพูนะครับผมเลื่อนไปอีกนะครับผมสกาสกาอยู่ไหนนะครับเราจะมาแจกสิบกล่องนั่นเองนะครับผมที่เพื่อนๆติดตามเรามาโดยตลอดระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวถ้าถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน sub นะครับผมเราจะมาแจกเพชรนะครับผมนี่เลยนะครับผมปืนสกาสีชมพูที่เราจะมาแจกวันนี้นะครับผมสิบรางวัลนั่นเองนะครับผมเราจะมาสุ่มกันสิบคนนะครับผม นี่เลยนะครับผมให้เพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้นะผมกดแชร์คลิปนี้ก็เม้น ยู ไอ ดี สถานะด้วยนะครับผมเม้น ลงเฟซลงกลุ่มเท่านั้นนะครับผมใครไม่กดไลค์ พลาดข้อเดียวถือว่าสละสิทธิ์แน่นอนนะครับผมนี่เลยปืนสกาสีชมพูไปถาวรฟรีๆเลยนะครับผมเพื่อนๆก็เมน ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปแล้วก็ไปกดติดตามเฟซผมไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมา เออจะมาไอ้นี้ให้ดูนะผมจะมาแจกให้ทุกคนเลยนะครับผมเฉพาะเราจะมาสุ่มนะเราจะมาสุ่มทั้งหมดสิบรางวัลนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็มิน ยู ไอ ดี ใต้คลิปไว้เลยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ชวนเพื่อนๆที่โรงเรียนมากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเราจะมาแจกกันเลยนะครับผมสิบรางวัลงานนี้นะครับผมมีเฮแน่นอนเลยนะครับผม สำหรับ Cupid Love นะครับปืนสกาสีชมพูนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆย้ำเลยนะครับผมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดกระดิ่งของคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดติดตามเฟซผมไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคเราจะมาแจกกันเลยนะครับผมสิบรางวัลหรือว่าคิดเป็นเงินก็เจ็ดร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้เลยครับผมย้ำเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นแปดพัน sub นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆ
Let go, can't nobody go.